ตายร้อยกว่าติดเชื้อทะลุหมื่น นุ้ยเชิญยิ้มอัดรัฐบาลทำงานช้า ถ้าวัคซีนมาเร็วคงไม่ตายขนาดนี้ เรียกได้ว่าพุ่งกระฉูดแบบฉุดไม่อยู่เลยทีเดียวสำหรับตัวเลขผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ที่มีผู้ติดเชื้อล่าสุดถึง หนึ่งหมื่นแปดสิบสอง คน และผู้เสียชีวิต หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด คน ซึ่งหลังจากที่ทางสคบรายงานสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า ไปแล้ว นักแสดงตลกชื่อดังนุ้ยเชิญยิ้มก็ทนไม่ไหวขอออกมาเคลื่อนไหวต่อสถานการณ์ดังกล่าวด้วยการโพสต์ภาพข้อความวิจารณ์การทำงานของทางรัฐบาล และตัวเลขผู้ติดเชื้อเสียชีวิต ผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวว่า ทุกคนมีสิทธิ์แสดงความคิดเห็น ถ้าทำดีโอเคแล้วเราก็พร้อมชื่นชม แต่ถ้าเรารู้สึกว่ามันยังขาดตกบกพร่อง เราควรมีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นครับ หลายๆท่านที่ออกมาพูดเพราะอยากเห็นอะไรที่เปลี่ยนแปลงในสถานการณ์ที่วิกฤตแบบนี้ พร้อมกันนี้ตลกคนดังก็ยังได้เผยเพิ่มเติมผ่านทางแคปชั่นอีกว่า ถ้าฉีดวัคซีนเร็วคงไม่ตายมากขนาดนี้และจะไม่รุนแรงขนาดนี้ สุมหัวคิดท่านประกาศไม่ยอมแพ้ ในวันที่ทุกอย่างสายเกินไป ท่านไม่ยอมแพ้แต่ไม่แอนอกรับผิดชอบ ยอมรับเถอะว่าทุกอย่างมันช้าไปหมด ผมพูดในฐานะประชาชนครับ ไม่ใช่นักแสดงหรือศิลปินหรืออะไรใดๆทั้งนั้น ด้วยความเคารพครับท่าน ซึ่งงานนี้ก็มีเหล่าแฟนคลับที่ติดตามพากันเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นและร่วมวิพากษ์วิจารณ์สถานการณ์ดังกล่าวกันอย่างคับคั่ง